สวัสดีคร
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ับขอโทษทีครับพอดีจะต้องมาทำบัตรติดนะครับบัตรแสดงตัวครับ
ค่ะ บัตรแสดงตนนะคะ
ใหม่ครับ
ค่ะ
ที่ทำหายต้อง
บัตรหายนะคะ
เริ่มจากตรงไหนยังไงครับ
ค่ะ กรอกแบบฟอร์มนี้นะคะ
แบบนี้ครับ
กรอกอันนี้ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วคุณก็ไปยื่นที่โต๊ะที่2ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเค ให้ครบทุกอย่างตามนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะครบทุกอย่าง
ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
โทษนะครับ ยื่นเอกสารครับ ฝากด้วยนะครับ
กล้องผม ปัดไปแล้ว
ครับ อืม
เอาใหม่นะ
เอายังครับจะเอายังครับ ต้องทำไงบ้างครับ
เลขประจำตัวอะไรครับพี่ครับ
ผมเขียนไว้ให้ตรงนั้นแล้วครับ นั่นแหละครับอันนั้นแหละครับครับผม
โอเคนะครับ
ครับ
หนึ่ง
เดี๋ยวครับอันนี้รูปออกมาจะขนาดประมาณกี่นิ้วอะครับ
ประมาณ1 นิ้วครับประมาณ 1 นิ้วครับผม
ประมาณ 1 นิ้วเป็นรูปถ่าย1นิ้วใช่ไหมครับพี่ผมสอนมาว่าให้ถามไว้ก่อนครับจะได้ทำหน้าถูกครับ
ครับผมครับผม โอเคนะครับมองกล้องนะครับ
ครับ1นิ้วนะครับ
หนึ่ง หนึ่งนิ้วครับ
1นิ้วนะครับ
หนึ่งสอง
ต้องขอบคุณพี่จ๊อบมากนะครับ
ใช่ครับ
ที่พาผมไปให้ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ
เล็กน้อยเล็กน้อย
แล้วก็ได้บัตรใบใหม่มาด้วย
เดี๋ยวครับคุณเดี๋ยวครับ
ครับ
ขอโทษนะครับ
ครับ ถ้าเรื่องบัตรนี่ ผมมีนะฮะ
อ่า
เนี่ย
มีไหมฮะ
อ๋อ
โอ้ผมลืมมาที่บ้านนี่แรกถูกอันนี้ทำถูกต้อง
ไม่ใช่เรื่องนั้นครับพอดีมีพนักงานเขาเก็บบัตรพนักงานได้นะครับไม่ทราบว่าเป็นของพวกคุณหรือเปล่าครับ
โอ้
เอ้า
ผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
นี่มัน
ใช่เปล่า
แทบจะเหมือน
เออ
ชื่อนี่เป๊ะเลยนะ
เออ
มีคนเก็บได้เหรอครับ
ครับผม
โอ้ เขาเจอแล้วไงแต่บัตรใหม่ก็มาแล้วด้วยไง
เออ แล้วทำไงอ่ะ
เดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวไปรู้ไปถามพี่เขาเอาว่าต้องจัดการยังไง
อืม
อันนี้ผมมันเป็นของผมอะครับ
เอาเป็นของพี่ใช่ไหมครับครับได้
ใช่ครับ
เอาไปเล่นเลยครับ
ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปเคลียร์ว่ามันมี2ใบต้องแก้ยังไงแล้วกันนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
ขอบคุณพี่มากนะครับ
ไม่เป็นไรครับด้วยความยินดีครับ
ครับ
แหม พี่เขาเนี่ยฮะเข้มงวดไปก็เพื่ออะไรฮะเพื่อ
อ่า
เออ
ความสุขความปลอดภัยและสวัสดิภาพของพวก
เออ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เราชาวกฟผ
ครับ
ผม
ต้องขอขอบคุณพี่อีกทีครับ
นี่
ไม่เป็นไรครับ
นี่ไง
แล้วผมขอสัญญากับพี่ตรงนี้เลยนะครับว่าผมจะไม่มีวันลืมบัตรไว้ที่บ้านอีกแล้วครับ
ครับ
จะลืมไปที่ทำงานแทน
ไม่ลืมฮะผมจะไม่ลืมผมจะติดตัวนอนผมก็จะใส่ฮะอาบน้ำก็จะใส่
ครับ อ๋อไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับ
แต่ว่าผมมีเรื่องหนึ่งอยากจะถามพี่ครับผม
ครับ ได้เลยครับ
ถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยอยากจะ เปลี่ยนชื่อจากบัตรผมเนี่ยเป็นคุณชายพุทธิพัฒน์เนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับพี่ครับ
ก็ต้องไปเปลี่ยนชื่อที่อำเภอนะครับไม่งั้นก็เขตนะครับ
ไปเลยไปเลย
ครับได้เลยครับ
เปลี่ยน
ด้วยความยินดีครับ
ที่บัตรไม่ได้หรอครับ
ไปแล้ว
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ขอตัวนะครับ
ครับไม่เป็นไร
คือผมอยากเปลี่ยนแค่บัตรแล้วเอารูปคุณชายแทน
ใช่
คือเมื่อคืนเนี่ย ไฟไหม้
ฮะไฟไหม้
ของเขิงอ่ะ
โอ้โหเฮ้ย ฝากอะไรไว้
โอ้กุหลาบหินพันปีผมอะพี่
หนังผมอะ หนังผมอะชุดหนังผมอะที่เอาไปให้อะ
ครั้งที่สองก็ต้องเปิดเสียงตามสายนะครับ
ครับ
ครั้งที่สามจะมีคนที่ ก็ไม่ได้ประสานงานกับฝ่ายควบคุมความปลอดภัยนะครับอกพ
ข้างเหยียบสายอยู่
เอาปั๊บ
นี่ร้อยไหล
ครับ เหยียบสาย
อ๋ออันนี้สายเอียมใช่ไหมครับสายเอียม
ครับสายเอียงดึงเข้าไปคล้องไปคล้องเกี่ยวกับเชือกโรยตัวลงมาได้เลย
ครับ อ๋อเจออยู่
นะครับ